อาทิตย์มหาอุดอะ ใครรองานได้งาน ใครรอรับการปรับโปรโมทได้จะมีโอกาสได้รับ ปรับโปรโมท นะคะ บางท่านกำลังจะได้ผู้ร่วมงานใหม่ทีมงานใหม่ ก็เข้ามาส่งเสริมด้วย ใครกำลังจะมีโอกาส ไปตกลงเจรจา องค์กรอะไรก็ตาม นะคะความสำเร็จจะมาผ่านฉลุย นะคะความสำเร็จด้วยผ่านฉลุยด้วย งานช่วงนี้เยอะเยอะมากนะคะอยู่ดีมีงานเข้ามาเฉยเลยนะคะเปลี่ยนแปลงเฉยเลยก็เปลี่ยนแปลงคือโอกาสทั้งนั้นเลยการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย คือโอกาสโอกาสแห่งความก้าวหน้าโอกาสแห่งความรุ่งเรืองโอกาสแห่งความเจริญปิดการขายสำเร็จธุรกิจติดต่อนะคะโครงการอะไรใดๆก็สมหวังสมปรารถนา นะคะตรงนี้ด้วยนะบางท่านมีงานไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็มีนะ คะงานโปรเจกต์ใหญ่ๆก็มีงานอสังหาก็มี งานที่ต้องลงมือลงแรงทำเองอย่างเงี้ยใครที่ต้องทำลงมือลงแรงเองใครที่อยากจะมีลูกน้องบริวารเข้ามาช่วยใหม่ๆก็จะต้องได้ลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ใครอยากจะบอกว่าใครที่แบบว่าเป็น ใครรอปรับดีกว่าใครรอปรับโยกปรับย้าย ส่งผลดีกับคุณมากๆคุณกำลังจะได้มีโอกาสปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่ง นะคะปรับโปรโมตต่างๆนานาพนักงานชั่วคราวก็ต้องได้รับการบรรจุ ปรับตรงนี้อาจจะหมายถึงการปรับขึ้นเงินเดือนด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ปรับขึ้นเงินเดือนใครทำงานประเภทสื่อต่างๆประเภทที่ต้องใช้ความคิด ประเภทที่ต้องใช้ไอเดีย นะคะต่างๆช่วงนี้โอ้โหมีลูกค้าป้อนงานให้กับคุณนะคุณสามารถแสดงศักยภาพสามารถแสดงผลงานของคุณได้อย่างเต็มที่ นะคะตรงนี้ด้วยเกิดขึ้นด้วย ส่วน ใครที่จะตัดสินใจเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลง นะรวมไปจนถึงคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานแต่ภายในองค์กรของคุณมันจะมีการปรับเปลี่ยนทีมงานเพื่อนร่วมงาน นะคะ ใครอยากจะมองหาที่ทำกิน ใหม่ๆ จะมีโอกาสค่ะ นะจะมีโอกาสได้ที่ทำกิน ขยายที่ทำกินได้ไม่ได้ใครต้องการเดินทางไกล ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลจะเด่นมากๆเลยค่ะ นะคะจะเด่นมากๆนะคะใครต้องการหรืออาชีพที่ต้องเดินทางตลอดเวลาอย่างเงี้ยหรือคุณต้องไปวิ่งเต้นอะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละค่ะงานมันป้อนเข้ามาหาคุณทั้งนั้นเลย นะคะ ส่วนใครรู้สึกว่าฉันจะเปลี่ยนงานละเอ๊ะที่ทำงานใหม่ดีไหม